วันนี้นะคะ 17. Mai นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าเค้กกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชีสเค้กนะคะสตรอเบอรี่ชีสเค้กอองทำให้คุณสามีเอาไปทานที่บ้าน ญาติๆนะคะ วันนี้อองทำงาน นี่น่ารักไหม วันนี้ทุกคน 17. Mai อองก็ยังทำงาน นี่คือชุดทำงานของอองนะคะ แล้วก็รองเท้า อองก็ทำงานเป็นเชฟเหมือนเดิมนะคะทุกคน นี่อยู่ในห้องแต่งตัว โอเค เดี๋ยวจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนให้ได้มากที่สุดนะ ก็ทำงานก็คงไม่ได้พกโทรศัพท์แต่เวลาพักเบรกอาจจะได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคน ทุกคนวันนี้อองทำงานอองก็จะ มาเก็บอาหารตามสั่งนะคะ ตาม list ที่เขาสั่งมานะคะ แล้วก็ไปส่งที่ afdeling ก็คือไปส่งที่ชั้นต่างๆนะคะ ตอนนี้อองย้ายมาทำบ้านพักคนแก่นะ ก็มีทำอาหารมั่งแล้วก็เก็บ ของแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปส่งที่ ห้องแต่ละห้องของบ้านพักคนแก่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ชิลๆที่นี่ ที่นี่ก็จะเป็นครัวใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีของสดของแห้งเป็นห้องส่วนตัวเลยค่ะ ก็จะเอาอาหารขึ้นไปส่ง ชั้นข้างบนนะคะ เค้กที่ทำงานทุกคน เค้กจุกๆ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เลิกงานแล้วอองก็เปลี่ยนใส่ชุดแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นชุดประจำชาติของชาวนอร์เวย์ค่ะ เตรียมพร้อมที่จะไปเดินร่วมขบวนแล้วนะคะ เทน ตอนนี้ทุกคนขบวนกำลังมาข้างหลังอองนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายภาพไปให้ดู โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็ดู tog เสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้านกัน ก็ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่อองทุกคน วันนี้ตื่นมาคืออยากกินซูชิมากๆ แล้วซึ่งแถวบ้านอองมันก็มีร้านซูชินะ แต่ว่ามันไม่ เนาะมันไม่ใช่สไตล์ของออง <laughs> แล้วอองก็เลยจะพาทุกคนไปกินซูชิ แต่ซูชิที่อองจะกินอ่ะ มันอยู่ใกล้ๆกับที่อองเคยซื้อรถบ้านนะคะ เราก็เลยจะไปกินซูชิที่นั่น แล้วก็เราก็จะแวะไปดูรถบ้าน แล้วก็ไปอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆของรถบ้านของปี 2023 ด้วยนะทุกคน ก็ตื่นเช้ามาตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ ทุกคนหิวข้าวมากอยากกินซูชิ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านซูชิร้านนี้ ถามว่าอร่อยไหม มันก็ดีกว่าทุกร้านอะในแถวละแวกนี้ที่อองกินนะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านซูชิว่าอองจะกินอะไรมั่ง แต่ร้านเนี้ยคือที่นั่งอะมันจะเป็นที่นั่งเล็กๆ ก็จะซื้อแบบ take away ก็คือซื้อกลับบ้าน แล้วก็เราก็จะหาที่นั่งกินกันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็วันหยุดนะจ๊ะก็ออกมา เที่ยวเล่นแล้วก็หาอะไรกินนะคะ ตามสไตล์อองทุกคนเท่าที่ทุกคนรู้จักออง แล้วก็ติดตามอองมานะคะ ก็2 ปีกว่าที่อองทำคลิปมาก็คืออองจะพาทุกคนกิน แล้วอองก็เป็นคนชอบกินมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ที่ไหนดีที่ไหนเด็ดที่ไหนอร่อย ที่นั่นจะมีออง โอเค ไปกันเลยค่ะทุกคน ที่นี่เลยทุกคนที่อองซื้อรถบ้านของอองนะ กลับมาอีกแล้วกลับมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะ นี่เป็นยี่ห้อเดียวที่อองมีเลยก็คือคาบ้านะคะ แต่อันนี้จะเป็นใหญ่หน่อย สำหรับที่คนมีลูก น่ารักมากทุกคนดูเขาทำเป็นแบบว่า มีห้องนอนสำหรับลูกๆนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ อาบน้ำได้ น่ารักมาก มีทีวีให้ด้วยนะสำหรับเด็กๆ นี่ห้องเด็กๆ แล้วนี่ก็เป็นห้องพ่อห้องแม่ แล้วก็โถทานข้าว ทุกคนเราจะพามาดูคันเล็กเล็กมากแล้วเล็กสุดๆ นี่ขึ้นมา ก็จะเป็นที่ทำครัว แล้วก็ที่นั่ง ห้องน้ำ แล้วก็อาบน้ำได้ด้วยนะทุกคน เห็นเล็กๆ จิ๋วๆ แบบนี้อาบน้ำได้ด้วยจ้า แล้วก็ที่นั่งตรงนี้นะคะ เราก็ปรับเปลี่ยนเป็นที่นอนได้ ตอนคืนก็คือนอนตรงนี้ แล้วราคาน่ารักมากทุกคน 320,000คือแบบสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายชอบแคมปิ้งนะ คันนี้คือเหมาะมาก แล้วก็ คือมันง่ายต่อการลากไปไหนมาไหนนะทุกคน คือคันใหญ่อะเราก็จะเสียที่จอดแพงกว่าคันเล็ก แล้วก็ เวลาไปไหนมันก็จะลากลำบากกว่า แล้วก็เปลืองน้ำมัน แต่ถ้าคันเล็กอะคือลากสะดวกสบาย แล้วดู ทำครัว โอ้โห น่ารักอะสำหรับคนที่แบบว่า new couple แต่งงานใหม่นะ คือคันนี้เหมาะมาก โอ้แบบนี้สวยมากเลยทุกคน อันนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวใหญ่นะ
En god dusj.
นี่มีเตียงให้เด็กๆด้วย แล้วก็มีเตียงพ่อแม่อยู่ข้างหน้า อันนี้เป็นครัว คนที่นี่นะทุกคนเขาฮิตรถแบบนี้มาก เพราะช่วงซัมเมอร์นะคะ เขาก็จะขับรถบ้านเที่ยวกัน แล้วก็ไปนอนที่แคมปิ้งหรือว่าไปเที่ยวแคมปิ้งที่ต่างประเทศนะคะ คนยุโรปเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วก็โซนอเมริกาคือเขาจะฮิตกันมากๆ แล้วก็มีรถบ้าน คือส่วนใหญ่นะคะ คนที่นอร์เวย์ก็จะมีรถบ้าน รถบ้าน รถ bobil รถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ แทบจะทุกบ้านก็คือแบบครึ่งครึ่งเลยอะทุกคน 50%เลยอะที่มีรถบ้านรถอะไรอย่างนี้นะ ก็จะขับรถบ้านเที่ยว นี่ลองมานั่งดูที่นอนก็นุ่มมากเลยทุกคน แต่ของเรานุ่มกว่า แต่เราก็มาดูเล่นๆนะคะ เพราะว่า เราก็ว่างเนาะวันนี้วันหยุดก็เลยแบบมาดูเล่นๆ มาดูว่ามีอะไรมาอัปเดตเทรนด์ใหม่ของปี 2023 แต่รถบ้านเราก็คือรถบ้านของอองกับคุณสามีที่ซื้อนะคะ ก็คือเป็นตัวท็อปและตัวที่ดีที่สุด แล้วก็มีทุกอย่างครบครันนะคะ เราก็มาดูเล่นๆเฉยๆถามว่าเราจะเปลี่ยนไหมเราก็คงยังไม่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็มาดูมาศึกษาข้อมูลเฉยๆ นี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้สวยจริงสำหรับคนที่มีลูกมีครอบครัวใหญ่นะคะ มีเตียงเด็กแล้วก็ห้องน้ำนี่ก็จะเป็นเตียงที่นอนของพ่อแม่นะทุกคน ราคาของคันนี้ก็ไม่แพงด้วยนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ไม่เจอราคา600,000กว่ามั้ง600,000 600,000กว่าโครนนะคะ อันนี้นะคะทุกคนคือคล้ายกับรถบ้านขององมาก แต่ว่าขององมันจะเป็นที่นอนหนึ่งที่นะคะ แล้วก็ ห้องน้ำของเขาจะอยู่ด้านหลังแบบนี้ แต่ขององจะอยู่ด้านหน้านะคะ นี่ วันนี้ก็มาดูเล่นๆนะทุกคน คือแบบขับผ่านมาแถวนี้ ก็เลยแวะมาดู ก็เป็นอีกคันนะคะ ที่แบบว่าสามารถปรับเตียงนอนได้ คือดีมาก นี่มาดูเล่นๆนะ ไม่ได้คิดว่าจะเปลี่ยนอะไร แต่เห็นแล้วก็อยากเปลี่ยนเลยทุกคน แต่ของอองก็ใหม่นะ ซื้อมือหนึ่งเลยนะ รถบ้านของอองอะไม่ได้ซื้อมือสองนะจ๊ะ นี่พามาดูอีกหนึ่งแบบทุกคน แบบนี้น่ารักมาก ดู แต่ว่าเดินไกลนิดนึงนะ อันนั้นคือข้างหน้า ปกติแล้วอ่ะรถบ้านอ่ะ จะมีประตูขึ้นด้านนี้ แต่นี่คือเราเดินอ้อมมาข้างหลังเพื่อที่จะมาขึ้นประตู รถบ้าน อ่ะเดี๋ยวจะถอยมาให้ดูนะว่าเป็นยังไง นี่ทุกคน นี่น่ารักอยู่นะ ทุกคนคันนี้คือวิวดีมาก ขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นที่นั่งนะคะ แล้วก็เป็นครัว แล้วก็เป็นเตียงนอน นี่ สำหรับคนที่มีลูกเยอะนะคะ 3 คนไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักที่นั่งเล่นของเด็กนะ แล้วเวลา นี่เราก็ปิด อ่ะ ปิดตรงนี้ก็เป็นของลูกๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของพ่อแม่ เตียงนอนปรับนอนได้ ก็จะเป็น ห้องน้ำห้องอาบน้ำทุกคน เก๋นะคะสำหรับใครที่ มีครอบครัวใหญ่ นี่ซื้อแบบนี้นะคนแล้วก็ขับเที่ยวนะ ขับไปเที่ยวต่างประเทศก็คือไม่ต้องเช่าโรงแรม เสียแค่ค่าจอดแล้วก็ค่าห้องน้ำแค่นั้นจบทุกคนดู ค่าไฟค่าเสียค่าจอดค่าไฟแล้วก็ค่าน้ำพูดผิดไม่ใช่ค่าห้องน้ำราคาก็น่ารักนะคะ660,000เองทุกคนอันนี้ใหม่เลยนะคะของ 2023 นี่ วันนี้พาทุกคนมาอัปเดตเทรนด์นะคะรถบ้านของชาวนอร์เวย์นะ ตามสไตล์แบบที่ชาวนอร์เวย์เขาใช้กันนะคะ เป็นแบบไหน ก็พามาดูเล่น ๆ นะจ๊ะ คือรถบ้านคือดีมากทุกคน ทำให้เราแบบสับสนว่าเราจะเปลี่ยนดีไหม อันนี้ก็เป็นยี่ห้อที่อองใช้นะคะของคาบ้านะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น คันขับก็จะเป็น Mercedes-Benz ด้วยนะคะทุกคน นี่ใหม่เลยของปี 2023 อยู่ที่2ล้าน3นี่ มันจะสะดวกสบายเกินไปไหม2ล้าน3นี่ซื้อบ้านได้เลยนะทุกคน ว้าวคนวันนี้ตั้งใจจะมากินซูชิมาที่นี่เพื่อตั้งใจจะมากินซูชินะคะ แต่ว่าร้านซูชิก็ไม่เปิดนะคะ เรามาตอนบ่ายโมงแล้วเขาก็ยังไม่เปิดเรามาบ่ายสองแล้วเขาก็ยังไม่เปิดเขาบอกว่าร้านเปิดบ่ายสามเพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ไม่กินซูชิแล้วค่ะทุกคนคือโมโหหิวมาก นี่มันจะ บ่ายสองกว่าแล้วนะเรายังไม่ได้กินอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะไปกินร้านเดิมร้านที่เราเคยมากินประจำนะคะ ไม่กินแหละซูชิตั้งใจมากินซูชิแต่ไม่กินละซูชิโมโห ใครจะไปนั่งรอ3 ชั่วโมงวะ หิวโมโหหิวโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปกิน ร้านที่อองมาประจำร้านนู้นนะคะ ร้านสีขาว เราก็จะกินอะไรง่ายๆแหละ หิวมากตอนเนี้ย ร้านสีขาวนี่นะคะ ที่เราจะกินเรามากินทุกปี เรามากินทุกช่วงซัมเมอร์เลย ก็กลับมากินร้านนี้อีกเหมือนเดิมอาหารเช้าตอนบ่ายสองครึ่งนะคะ พิซซ่าไปเลยจ้า จัดไปเลยพิซซ่าไปในช้อปปิ้งในร้านนี้ Moods of Norway ก็คือเป็นเสื้อผ้าของคนสไตล์ Norwegian ใครมาที่นอร์เวย์ต้องใส่ Moods of Norway นะจ๊ะ คนตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Moods of Norway นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านแบบว่าเป็น local ของนอร์เวย์ คือร้านน่ารักมาก ข้างหน้าก็จะเป็นรถนะคะ รถ อะไรอะรถแทรกเตอร์นะคะ สีชมพู นี่ตอนนี้อองเข้ามาอยู่ข้างในร้าน เป็นร้านของนอร์เวย์ เสื้อผ้าไปฝากหลานชายนะคะทุกคน ของแบรนด์นี้เลยน่ารักมาก ใครมานอร์เวย์ต้องใส่แบรนด์นี้นะคะ ต่อกันที่ไอศครีมนะคะ หลังจากที่เราช้อปปิ้งเสร็จแล้ว นี่ไอศครีมมีหลากหลายรสชาติมาก
Og så må jeg ha en pistasje òg. Skikkelig god blanding.
น่าทานมาก ว้าว นี่ทุกคนวันนี้อากาศดีมาก ต้องจัดซอฟติส วันนี้อากาศดีทุกคนแดดออกคือร้อนมาก นี่เริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ หิมะเริ่มละลายแล้ว อร่อย กินข้าวเสร็จช้อปปิ้งเสร็จทุกคนก็กลับมาซื้อซูชิคือตั้งใจจะมากินซูชิแล้วก็เลยจะซื้อซูชิกลับบ้านนะคะ กลับไปกินที่บ้าน เพราะเราตั้งใจจริงๆอยากกินมาก โอเค เดี๋ยวเข้าไปสั่งก่อนทุกคนจะสั่งกลับบ้าน นี่ทุกคนนี่คืออองสั่งเป็นแซลมอนบาร์บีคิว roll นะคะ แล้วก็ hot and dirty แซลมอนนะคะ ของคุณสามี โอเค เดี๋ยวเราจ่ายกัน 420 โครนจ่ายไงเนี่ย อ่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อย จ่ายแล้ว รอแค่นั้นนะคะ ได้แล้วทุกคนซูชิ เราก็สั่งไปแค่2กล่องพอนะคะ เพราะว่าอิ่มแล้ว แต่ว่ามาเพื่อซูชิก็เลยนิดนึงเนาะ ก็สั่งกลับไปกินที่บ้าน